Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, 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 da. Dup, dup, da, di, da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 na, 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 na. Na, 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
น้ำจืดน้ำเทน้ำข้นนะครับ จืด เป็นชีสนะครับผม ซึ่งเราได้ตีไปแล้ว นะครับ นะครับ นี่ครับผม หน้าตา ชาไทยครัวคุณทิพย์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเป็นชาชีสนะครับผม โอเคนะครับสักครู่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับผม ในช่อง YouTube นะครับผม kpyyoutube ด้วยนะครับผม กับ ชาไทยครัวคุณชาไทยครัวคุณทิพย์นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เป็นชาชีสนะครับผม ชาไทยชีสนะครับผม เมนูของเราจะมีกาแฟเย็นชีสเนสกาแฟชีสชาไทยชีสชาเขียวชีส นมหมีชีสนะครับผมมีหลายอย่างนะครับผม นี่เราอยู่ที่ร้านครัวคุณทิพย์นะครับผมอาหารตามสั่งท่าสุดนะครับ ครับผมก็เมนูก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ด้านหน้าร้านก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับ จะมีน้ำหอมด้วยนะครับผม จะมีอาหารตามสั่งด้วยนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ประมาณกี่ทุ่มแล้ว2 ทุ่ม 3 ทุ่ม พอประมาณ4 ทุ่มนะครับผม คือเราจะเปิดถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับผม แล้วก็อีกหน่อยเดี๋ยวจะขยายเวลาไปประมาณตี 3นะครับ ลูกค้าก็จะมีเรื่อยๆนะครับผม นี่จะเป็นน้ำหอมครับผม ทางร้าน จะมีโครงการคนละครึ่งด้วยนะผม ซึ่งเราได้ ทำประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับ คนละครึ่งของเรานะครับผม โอเคครับผม ฝากครัวคุณทิศนะครับผมอาหารตามสั่งท่าสุกนะครับผมแล้วก็ครัวคุณทิศ แอนชาชีสนะครับผมขอบคุณครับ